สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เคยเจอกันนะคะลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม การหนีโรงงานนรกสุดโหดที่ไม่เคยเจอมาก่อน และผมจะหนีจากโรงงานนรกนี้ได้หรือไม่ และผมก็จะ วันนี้ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะตรงนี้ก็อยู่กับ เกม Mini World โอเคกินน้ำไม่ได้ ได้สมอง เล่นโมโมโม อยู่ดีๆก็เพิ่ม โอ้ยปกดอกไม้เอา ไป ไปของปั๊ม ของปั๊ม บางครั้ง มันไม่เต็ม ปั๊ม แค่สองส่วนเท่านั้น โอ้ยมันมีคน ออกจากห้อง ที่เก็บได้ ข่าวว่ามีปัญหากับประตูเปลี่ยนประตูให้แล้วแต่ จริงๆต้องกระโดด และให้เก่ง แต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยเพิ่ม ไม่รู้เลยเพิ่มน้ำให้โอเค หน่วยเพิ่มน้ำให้นะ เก็บดาว ที่เกิดก่อน แล้วก็จะมี ฝั่งนี้ด้วย วิโก ไปโดยการไม่ควบคุมอะไรสัก โอ้ แต่ผมต้องประหยัดสเกลเนชั่นอย่างประหยัด มันยากนะ มันยากมากนะ20 ด่านเอง ปกตินี้ก็จะต้องสร้างให้มันยากมากและหมดมีตัวได้ด้วย ว่าแต่บทนี้มัน มีการต่อสู้ไหมผมไม่รู้นะ ผมไม่ได้ดูการคอมเมนต์ของคนอื่นๆด้วยนะ จงหนีจากโรงงานนรก ไม่มี หนึ่งหรือสองสามสี่เลย ผมรู้สึกแล้วเนี่ยมันมีห้านะ ลองมีการโรงงานนรกห้า แห่ง ผมว่าต้องไปก่อน